สวัสดีนะครับ วิธีการเล่นนะครับ ผมขอแนะนำให้ใช้เป็นปืน shotgun นะครับ เป็นกระบอกอันนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ perk ผมขอแนะนำเป็น perk อันนี้นะครับ มันช่วยทำให้ปืนเรายิงแรงขึ้นครับ เอาไว้ยิงบอสนะครับ ส่วนวิธีสร้างห้องนะครับ ผมแนะนำให้สร้างห้องเล่นคนเดียวนะครับ โอเคครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ เก็บเงินเปิดประตูนะครับ
Let's get some answers. In here. Welcome to Project End Station. The doors don't normally behave like this.
เมื่อถึง ตรงนี้นะครับเปิดประตูบานไหนก็ได้ครับแล้วแต่เราเลยครับ อันนี้ไม่ค่อยมีผลครับ เมื่อเรามาถึงตรงนี้นะครับ ให้เราไปเปิดสวิตช์ตรงไอคอนครับ หลังจากเราเปิดสวิตช์นะครับ เราก็ต้องไปเปิดสวิตช์อีกสองปุ่มนะครับ อยู่ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปกด F ตรงประตูมิติตรงก้อนกลมๆสีม่วงนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราไปตรงไอคอนตรงจุดมาของภารกิจนะครับ มันจะมีประตูมิติแล้วเราก็กด F เข้าไป และหลังเราออกมาข้างนอกนะครับ มันจะมีผลึกสีม่วงๆนะครับ เราสามารถยิงแล้วก็มันจะ drop พวกกระสุนกับยานะครับ ตอนนี้ให้เราหยิบขึ้นมานะครับ ส่วนอันนี้เป็น Easter egg นะ ครับ
Appears our strike
ให้เรายิงจุดสีฟ้าตาม
a little trip.
map นะครับ ตามตามคลิปเลยครับ
Systems show they have now returned from the other side.
ตอนนี้ให้ยิงจุดสีฟ้านะครับ แต่ว่าไม้มันบังอยู่นะก็พยายามยิงไปเรื่อยๆนะครับ พอยิงจุดจนครบสำเร็จนะครับ มันจะมีประตูมิติมาครับ วาร์ปเราไป เมื่อเราถูกวาร์ปกลับนะครับ จะมีกล่องหนึ่งปรากฏอยู่นะครับ ให้เราไปเปิด มันจะเป็นการสุ่มของนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เกมเราเล่นง่ายขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปที่ประตูมิตินะครับ เล่นจนกว่าจะเจอบอสนะครับ และให้ฆ่ามันทิ้งนะครับ
That's enough out of you.
หลังจากที่เราฆ่ามันได้นะครับ จะมีคีย์การ์ดตกอยู่นะ ให้เราเก็บขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเอาคีย์การ์ดไปปลดล็อกของในตู้นะครับ
Marking waypoint coordinates.
Scanning for D.
หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปที่จุดเริ่มต้นของเกมนะครับ
D I E.
หลังจากที่เราเปิดประตูนะครับ เราพยายามอย่าฆ่าซอมบี้นะครับ ให้ซอมบี้มันเดินตามเราครับ เป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยนะครับ
Thanks.
D I E detected.
หลังจากนั้นครับ ให้เรารีบวิ่งไปเปิดเครื่องนะครับ ตรงกำแพงครับ
Destination marked.
ตรงกำแพงที่มันมีมีรู เราก็รอนะครับ ให้เครื่องมันดูดซอมบี้จนเต็มนะครับ
Weapon storage at maximum. Fire when ready.
เมื่อประตูเปิดนะครับ ให้เรารีบวิ่งไปหยิบปืนนะ
Anyone need that wonder weapon?
Ah, yes. The decompression.
หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดยิงนะครับ
Intel, check it out.
ให้กล่องมันตกมันจะมีของนะครับ ให้เราไปเก็บมันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรารอ จนกว่า
Looks interesting. Someone grab it.
บอสซอมบี้ปรากฏตัวนะครับ โดยการไปเปิดประตูมิติครับ แล้วก็รอนะครับ หลังเราเจอบอสซอมบี้นะครับ ให้เรารอให้บอสมันยิงพลังใส่ตรงต้นไม้นะครับ ตรงต้นไม้มันจะมีเห็ดอยู่ครับ ให้มันยิง โดนนะเราก็เอาขวดนั้นไปรองน้ำยานะครับ
Marking waypoint coordinates.
เมื่อบอสมันยิงโดนสำเร็จนะครับ เห็ดมันจะเป็นสีม่วงนะครับ เราก็สามารถเอาขวดไปรองน้ำยาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรารอครับ จนกว่าน้ำยามันจะเต็มนะครับ มันจะเป็นขวดสีฟ้าครับ
Bring that along.
จากนั้นนะครับเราก็เปิดกล่องนะครับ
Destination marked.
โดยที่ใช้น้ำยาที่เราได้มา
Good. The cryo-emitter ammo. I think it will prove quite effective for containing your adversaries.
Looks interesting. Someone grab it. Setting rally point.
หลังจากนั้นนะครับ เราก็รอให้หมามันมาแล้วครับ แล้วก็ยิงมันให้มันตายนะครับ แล้วก็รอนะครับ หลังจากที่เรายิงมันเสร็จนะครับ ศพหมามันจะมีแก๊สนะครับ แก๊สตัวนี้ก็จะเข้าไปอยู่ใน อ่า
The container appears to have captured gaseous
เขาเรียกอะไร อะ ที่บรรจุแก๊สอะครับ
Move on my
residue
เราก็รอสัก
way.
emitted by the contaminated hound.
พักหนึ่งครับ ไม่นานครับแป๊บเดียว หลังจากที่เราได้ที่จุแก๊สมานะครับ เราก็เอาแก๊สนี้ครับไป อ่า เปิดกล่องนะครับ กล่องมันอยู่ตรงซากเครื่องบินนะครับ
Marking waypoint coordinates.
เมื่อเราเปิดกล่องเสร็จนะครับ ให้เราไปเปิดประตูมิติอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อไปตามหาไอเทมทั้งสามชิ้นนะครับ
Bring that along.
และถ้าเราบางครั้งเราไม่เจอไอเทมนะครับ ให้เรากลับไปเปิดประตูมิติแล้วกลับไปหาอีกรอบนะครับ
Bring that along.
หลังจากที่เราเก็บไอเทมทั้งสามชิ้นนะครับ ให้ให้เราไป craft ไอเทมตรงเครื่องที่เราเปิดไอ้นี่นะครับ เปิด power นะครับ ในโลกปกตินะครับ
It's our lucky day, Strike Team. We have new orders from the director.
หลังจากที่เรา craft ไอเทมเสร็จ นะครับให้เรากลับไปเปิด
We are to shut down the dimensional breach in an effort to contain the spread.
ประตูมิติอีกครั้ง นะครับ
Suggestions?
If you wish to achieve absolute separation between dimensions, you'll have to shut down the Atom Smasher.
Move on my waypoint.
หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปเก็บหนังสือตรงโต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วเราก็เอาหนังสือไปส่งให้คนอีกสามคนนะครับ
Anomaly detected. Processing.
One less hostile cadaver.
หลังจากเราส่งหนังสือเสร็จนะครับ มันจะมี story ยิบย่อยนะครับ เราไม่ต้องไปฟังก็ได้นะครับ เราเดินหนีเราไปส่งหนังสือไดอารี่เล่มต่อไปเลยนะครับ
Anomaly detect processing. Anomaly detected. Processing.
หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากลับไปที่ห้องที่มีโต๊ะคอมพิวเตอร์นะครับ ที่เราเอาหนังสือมา แล้วก็ไปกรอกรหัสครับ
Now there's
ไปเราก็ไปเปิดประตูมิตินะครับ แล้วเราก็ไปดูด แร่ทั้งสามอันนะครับ
Bring that along.
แร่สีส้มนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้เราเอาปืนที่เราดูดนะครับ ยิงใส่กล่องนะครับ จำนวนสามครั้งครับ
Looks interesting. Someone grab it.
แล้วจากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมครับ เอาไปยิงใส่กล่องครับ
Setting rally point.
แร่สุดท้ายนะครับ อยู่ข้างบนครับ ตรงจุดเกิดนะครับ
Bring that along.
จากนั้นนะครับ ให้เราไปเก็บฟิวส์ตรงซากเครื่องบินนะครับ ตรง perk นะครับ จากนั้นนะครับ นำฟิวส์ที่ได้นะครับ ไปเปิดกล่องนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ปืนธาตุแต่ละอันนะครับ ยิงเข้าไปในท่อนะครับ อ่า และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ท่อแต่ละสีก็เป็นชนิดของธาตุครับ
Power restored. Proceed with initialization. Warning. Initialization.
Wait, if we could restore brain functionality, stay with me here, to the correct subject, that subject could then help us deactivate the accelerator.
That is quite the long shot, Leader. While theoretically that could work.
Anomaly detected. Processing.
Are you certain no one saw us come down here? Lazarev and his people have gone into pause. Make sure no one else approaches.
หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากลับไปที่โลกปกตินะครับ มันจะมีกุญแจตกอยู่นะครับ อยู่ตรงตรงนี้ครับ ที่ชายสองคนนี้กำลังคุยกันนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเก็บกุญแจได้นะครับ ให้เรากลับไปที่จุดเกิดครับ จะมีรถถังอยู่นะครับ ให้เราไปคอรถถังนะครับ
Exfil option over.
หลังจากที่เราฆ่ามันเสร็จแล้วเราก็ไปหาระเบิด ระเบิดมือสักลูกหนึ่งนะครับ โยนใส่รถถัง
Bring that along. Gorgon tagged.
ทีนี้นะครับ เราก็รอบอสมานะครับ
Destination marked.
Subject Awaiting second subject. Commencing primary function. Decontamination in progress. Anomaly detected. Anomaly detected. Caution.
คำเตือนนะครับ หลังจากนี้ถ้าเรากลับไปที่เดิมนะครับ มันจะมีสมุดตกอยู่นะครับ ถ้าเราเก็บปุ๊บ มันจะวาร์ปเราไปเจอกับไฟบอลนะครับ เพราะฉะนั้นอยากทำอะไรก็รีบไปทำนะครับ ซื้อ perk ซื้อของอะไรก็ได้ครับ ที่ทำให้ตัวเองเก่งขึ้นนะครับ โอเคครับ
And these faces are familiar to me. I knew them once. Years past. They were my semya, my family. I came here to this cursed land to do a job. Omega, they had me. Yet they made me turn on this machine of the damned. It caused horrible things. I caused horrible things. Omega Group, they have big plans. You are here to stop them. I will help you. We will shut off this infernal machine. Close the gateway. It will be the first step. I will repair the damage I have done.
Remarkable. Its brain functionality has been restored enough to recall its former self. <laughs> Bet Mary Shelley would have something to say about this.
Deactivate the accelerator's priority one, strike team. That thing can't do it. Buy it the time it needs.
I think I'm on a roll. Undead hostile eliminated.
Yes.
That's enough out of you. Picked the wrong fight. War machine for another zombie K I A. Get lost.
Warning. Primary stabilizing coolant deactivated. Hydro intrusion exceeding safety parameters. Activating fail-safe shutdown protocol Alpha one.
That's a multi. Arming C four.
Warning. Fail-safe shutdown interrupted. Critical cyclotron failure detected.
It is finished. You must go now.
He's down. Hopefully out.
That's all I need to hear. Raptor one is inbound, Strike Team. Get the hell out of there.
Commence facility evacuation. You have ninety seconds to achieve minimum safe distance.
Raptor one at the L Z, Requiem Actual. Raptor one on the ground, Requiem. Strike team, we gotta go. Let's move it. This is Raptor one. Strike team on board for extraction. Requiem, Alpha Site just went nuclear. Facility has been destroyed.
Good work, Strike Team. We've closed the breach. But I got a feeling Omega Group is just getting started.